ช่วงวันที่ 7 ถึง 10 มกราคม 2565 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้อากาศเริ่มอุ่นขึ้นและมีหมอกบางพื้นที่ แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวทางภาคเหนือ และภาคอีสานตอนบน ส่วนภาคกลางภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ตอนกลางวันนะคะ อากาศอาจจะร้อนบ้าง ขอให้ดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมภาคใต้ อ่าวไทยและทะเลอันดามันจะเริ่มมีกำลังอ่อนลง ส่งผลให้มีฝนน้อยลง แต่ยังคงมีฝนเกิดขึ้นได้บางแห่งบริเวณภาคใต้ตอนล่างคลื่นลมมีกำลังอ่อนลง ส่วนในวันที่ 11-16 มกราคม 65 คาดว่าจะมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง จะแผ่ลงมาเสริมปกคลุมทางด้านภาคอีสานตอนบนทำให้อุณหภูมิลดลงเล็กน้อย ลมหนาวที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงขึ้นนะคะ ก็เป็นข่าวดีค่ะว่าลมหนาวจะกลับมาอีกหนึ่งครั้งในช่วงประมาณกลางเดือนมกราคม 2565 นี้ ก็เตรียมตัวดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพด้วยนะคะพี่ๆน้องๆสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนค่ะ มีอะไรมาคอมเมนต์มาพูดคุยมาแจ้งข่าวกันได้ไปละจ้าบ๊ายบาย